สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับการจัดการ Layout เพื่อให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น บนโปรแกรม DaVinci Resolve ครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมา ค่าพื้นฐานที่โปรแกรมตั้งมาให้ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมครับ ให้มาดูที่ด้านบนของโปรแกรมครับ มันก็จะเป็นขอบ ซึ่งเป็นขอบหน้าต่างของ Windows และมาดูทางด้านล่างครับ ข้างล่างก็จะเป็น Taskbar ซึ่งตรงส่วนนี้มันกินพื้นที่การทำงานของเราไปโดยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เดี๋ยวเราจะมาเปิดโหมด Full Screen กันครับ วิธีการก็คือให้ไปที่เมนู Workspace ครับ คลิกเข้าไปหนึ่งที เสร็จแล้วก็ไปที่ Full Screen Window ครับ คลิกเลยครับ ตอนนี้โปรแกรมของเรามันก็จะเต็มหน้าจอ ซึ่งมันจะได้พื้นที่การทำงานเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ตามนี้เลยครับ ต่อไปให้เรามาดูที่ด้านล่างตรงนี้ครับ ด้านล่างก็จะเป็นแท็บที่จะให้เราลิงก์ไปยังหน้าต่างๆ แบบนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถปิดแท็บข้างล่างอันนี้ออกไปได้นะครับ เพื่อให้ได้พื้นที่ในการทำงานเพิ่มมากขึ้น วิธีการก็คือให้ไปที่เมนู Workspace ครับ คลิกหนึ่งทีครับ แล้วก็ไปติ๊กถูกออกตรงที่เขียนว่า Show Page Navigation ครับ ตอนนี้แท็บของหน้าต่างๆ มันก็จะหายไป แต่คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะสลับไปอีกหน้าหนึ่งได้ยังไง วิธีการก็ง่ายนิดเดียวครับ ให้มาที่เมนู Workspace ที่อยู่ด้านบนครับ คลิกเข้าไปหนึ่งที แล้วก็เลือกไปที่ Switch to Page เราสามารถเลือกไปที่หน้า Media หรือสลับไปหน้าอื่นๆได้ที่นี่ครับ เราสามารถใช้ปุ่มคีย์ลัดเพื่อกดสลับไปที่หน้านั้นๆ ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับคีย์ลัดที่จะกดไปก็ดูตามนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับไปที่หน้า Color ดูครับ ซึ่งคีย์ลัดก็คือ Shift 6 มันก็จะลิงก์มายังหน้าที่เราต้องการ ซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้เราได้พื้นที่ในการทำงานเพิ่มมากขึ้นกว่าเก่าครับ ในการทำงานแต่ละครั้งมีหลายครั้งใช่ไหมครับ ที่เราจำเป็นที่จะต้องปรับขนาดของ Layout นั้นๆ อย่างเช่น ผมจะคลิกตรงส่วนบนของไทม์ไลน์แล้วก็คลิกลากขึ้นไป ให้ส่วนของไทม์ไลน์นี้มันใหญ่ขึ้น หรือผมจะกดปิดหน้า Media Pool ทิ้งไป แล้วก็เปิดเอฟเฟกทิ้งค้างไว้แบบนี้ และในการทำงานของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการจัดวาง Layout ที่ไม่เหมือนกันถูกไหมครับ ทีนี้คำถามคือเราสามารถเซฟ Layout นั้นไว้ใช้งานในครั้งต่อไปได้ไหม มันสามารถทำได้นะครับ วิธีการก็คือให้ปรับแต่ง Layout ในรูปแบบที่เราต้องการไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วเมื่อเราพอใจให้ไปที่เมนู Workspace เหมือนเดิมครับ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วก็เลือกมาที่ Layout Preset ครับ แล้วก็เลือกไปที่ Save Layout as Preset ครับ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าต่างให้เราใส่ชื่อ Layout ที่ต้องการลงไปครับ หลังจากนั้นก็กดโอเค ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เซฟ Layout ที่เป็นหน้าตาแบบนี้ไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองปรับเปลี่ยนให้เป็นอย่างอื่น แล้วก็จะโหลดอันที่เราเซฟไว้เมื่อก่อนหน้านี้ออกมาครับ โอเค เอาสักประมาณนี้ครับ วิธีการโหลด Layout ที่เราเซฟไว้นะครับ ก็ให้ไปที่เมนู Workspace เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ Layout Preset เสร็จแล้วก็จะเห็น My Layout ที่เราได้สร้างไปเมื่อก่อนหน้านี้ครับ ผมก็จะกดโหลด Preset เลยครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้หน้าต่าง Layout แบบที่เราชอบกลับมาเหมือนเดิม และ Layout อันนี้เราสามารถเซฟเก็บเป็นไฟล์เพื่อไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้นะครับ วิธีการก็คือให้ไปที่เมนู Workspace เหมือนเดิมครับ แล้วคลิกไปที่ Layout Preset ครับ ก็จะมี My Layout ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อก่อนหน้านี้ เสร็จแล้วก็คลิกเลือกไปยัง Export Preset ครับ หลังจากนั้นก็เลือกที่ Save เลยครับ สมมุติว่าผมเซฟไว้ที่ Desktop ในกรณีที่เราไม่อยากใช้ Layout ตัวเดิม ก็สามารถลบทิ้งได้ครับ วิธีการก็ไปที่เดิมครับ ไปที่ Workspace Layout Preset My Layout แล้วก็ Delete Preset เลยครับ ต่อไปเราจะไป Import Layout ที่เราเซฟเป็นไฟล์ไว้ในเครื่องคอมมาครับ วิธีการก็คือเหมือนเดิมครับ ให้มาที่เมนู Workspace แล้วก็ไปที่ Layout Preset ครับ เลือกเป็น Import Layout as Preset ครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกไฟล์อันที่เราสร้างไว้เมื่อกี้กลับมา ผมก็จะคลิกแล้วก็ Open ครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับหน้าต่างให้มันเปลี่ยนไปจากเดิม แล้วผมก็จะไปโหลด Layout อันนั้นมาครับ เรียบร้อย เราก็จะได้ Layout แบบที่เราชอบกลับมาเหมือนเดิม แล้วถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราปรับแต่งหน้าจอไปมากจนมันเยอะและมันเละเทะ และอยากที่จะกลับไปใช้ค่าเริ่มต้นของโปรแกรม สามารถทำได้ไหม ก็ทำได้นะครับ วิธีการก็คือให้ไปที่เมนู Workspace ครับ เสร็จแล้วก็มาที่ Reset UI Layout ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ Layout ทั้งหมดมันก็จะกลับมาที่ค่าเริ่มต้นค่าเดิม การจัดการและปรับแต่ง Layout ให้เหมาะสม มันก็จะส่งผลให้เราทำงานได้ไวขึ้น และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ